สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ เรามาที่นี่เพื่อจะกิน MaxBeef ที่เราเคยอยากมาลองนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มาลอง ที่เนี่ยมันเป็นร้านเนื้อที่เริ่มต้น สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเน็ต แต่ก็ไหนๆมาทั้งที เราก็ว่าเราจะเอาให้คุ้มที่สุด มันจะมีราคาเริ่ม สามแปดเก้า ตัวที่เขาบอกว่าคุ้ม เราก็จะกิน หกเก้าเก้า มานี่เลย หกเก้าเก้า ในนี้นะคะ นอกจากเนื้อ ribeye steak ribeye slice อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีกุ้งแม่น้ำนะ
มีแซลมอน หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ แล้วก็ซูชิเนื้อ แล้วก็มีซูชิเนื้อลาวา
เอาเป็นว่าเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ไป ไป อร่อยอร่อยธรรมดาเผ็ดๆเหมือนเหมือนเอาน้ำจิ้มสุกี้มาให้กูแดกกับเนื้อย่าง แต่กูว่ากินกับน้ำจิ้มแจ่วอะค่ะทุกคนดีแล้ว ไป อู้เชี่ยร้อนนอกจากเนื้อนะคะ ร้านนี้ก็จะมีซูชิด้วยนี่มันมีความซอสแบบ มันแปลกๆว่ะ แต่มันไม่แย่นะ เอาแล้วนะ อือคำใหญ่ที่พอเลย ก็ไม่ได้แย่นะ แต่กินเนื้อดีกว่า แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีแซลมอน ไม่ได้แย่ แต่ก็ถ้าเสิร์ฟบนแบบว่าน้ำแข็งอ่ะ มันก็น่าจะให้ความรู้สึกที่ฟินกว่านี้ ไม่ได้แย่อะเพนๆแต่มาร้านเนื้อทั้งทีก็แนะนำให้กินเนื้อเถอะค่ะทุกคน กุ้งเขาก็มีตัวใหญ่แล้วแบบมีไว้อะใครที่แบบเอออยากได้กุ้งแม่น้ำไซส์นี้ก็กำลังโอเคนะ อันนี้จะเป็นเมนูของราคา หกเก้าเก้า นะคะ ซึ่ง หกเก้าเก้า ก็จะมีเมนูอันนี้ทั้งหมดเลย เราสามารถสั่งได้หมดเลย all you can eat นะคะ ราคาที่เพิ่มก็จะมีแค่น้ำ refill แล้วก็ service charge สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กุ้งแม่น้ำอ่ะไม่แย่เลยนะ กุ้งดีอืมร้อนชิบหาย เชี่ย ไป คือแล้วทำไมกูไม่กินดีๆตั้งแต่แรกวะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว starter สามร้อยแปดสิบเก้าบาท ตัวเนี้ยจะอันนี้เป็นราคาเน็ตแล้วแต่อันนี้เพิ่มน้ำแล้วก็ แวต เฮ้ยไม่ใช่ แวต service charge และนี่ก็คือเนื้อในราคา starter นะคะ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสือร้องไห้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อโหนก เออ แล้วก็ส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสินค้าขายดีของราคา สามร้อยแปดสิบเก้า นั่นคือเนื้อร่องซี่โครงนั่นเองที่ลูกค้าชอบสั่งกันบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองย่างกันเลย
A few moments later.
นี่ก็คือเนื้อร่องซี่โครงสินค้าขายดีของราคา สามร้อยแปดสิบเก้าบาท ได้แล้วได้แล้ว มันมีมันๆอ่ะ คิดว่าแม่งน่าจะอร่อย อืมฟินแล้วเนี่ย มันๆนุ่มๆ เออ อร่อยจริง สามร้อยแปดสิบเก้า เนื้อร่องซี่โครงอ่ะ อย่าลืมสั่งกันแล้วทุกคน แล้วว่านะ โดยรวมสำหรับใครที่อยากกินร้าน Max Beef นะ มาลองได้ไม่แย่ ลองที่ราคา starter ก่อนก็ได้นะ สามร้อยแปดสิบเก้าบาท เพราะอันเนี้ยเป็นราคาที่เน็ตแล้ว หนึ่งร้อยนาที เออ ใช่ใช่ ลองมากินกันนะ ไม่แย่เลย ส่วนวันเนี้ย โอ้โห จะหมดเวลาตอนสองทุ่มครึ่งนะ ตอนนี้ทุ่มห้าสิบห้าแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วแม่งอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวหมดเวลาไม่ได้กิน บ๊ายบายนะทุกคน เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย เออ เมื่อกี้ลืมบอก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดทุกอย่างที่ EatAHOLIC ไป ลืมบอกอย่างหนึ่ง อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณรักดู แชร์ไปให้เพื่อนดู แชร์ไปให้คนที่คุณเกลียดดู แชร์ให้ทุกคนได้ดู อยากให้ไปลองร้านไหน หรืออยากให้แอดไป กินอะไรได้อะแปลกๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย บอกมาได้เลยไหม คอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากให้ไปทำอะไรคลิปต่อไป รอดู